วันนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆกับไลฟ์สดของเกม Identity V นะครับว่ามีข่าวอะไรมาบ้างนะครับผมมีทั้งหมด 19 อย่างนะครับผมโอเคไปอันแรกครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาคือ skin ของแพทริเซียนะครับผมก็จะเป็น skin ระดับ S หรือเปล่าน่าจะใช่แหละครับ โอเคไปเราไปดูข่าวอื่นต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อหาของครบรอบ 5 ปีของเซิร์ฟ Global นั่นเองนะหรือเซิร์ฟจีนวะไม่มั่นใจนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปต่อเลย แล้วก็มาอยู่กับลูกแก้วที่ 2 ของซีซั่นหน้าเนาะหรือว่าซีซั่นที่ 27 นั่นเองนะครับก็จะเป็น skin ของโจเซฟระดับ S แล้วก็ผู้ป่วยกับ จิตตพิทยาเนี่ยอยู่ที่ระดับ A นะครับผมซึ่งค่อนข้างโอเคและสวยมากส่วนตัวผมอยากได้เอมิลมากเลยนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูข่าวที่ 4 ต่อเลยนะครับต่อมาจะเป็น skin ทองขายในร้านค้านะครับเป็นจำกัดเวลาเนาะแต่ไม่ใช่ว่าจำกัด หมายถึงจำกัดเวลาเฉยแบบมีโอกาสกลับมาเรื่อยๆนะ skin นี้แล้วก็สามารถใช้เกลือซื้อได้นั่นเองนะสำหรับ skin ของคนเฝ้าสุสานนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับประดับของเขานั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปเลย แหมรู้สึกแบบลิ้นพันไงก็ไม่รู้ ต่อมาครับก็เป็น skin ว่ายตัวน้ำของ แม่แมรี่นั่นเองนะครับผมซึ่งค่อนข้างสวยมากเลยอ่ะไม่เหมือนป้าไม่เหมือนยายนะเหมือนแบบโอ้เจ้าสาวเลยนะลุคนี้นะครับ ข่าวที่ 5ครับผมก็จะเป็นข่าวที่ 6 สิก็จะเป็น skin ของจิตรกรนะครับผม skin มันเป็นซีรีส์นะซีรีส์เกี่ยวกับโรงเรียนอะผมจำไม่ได้ว่ะนั่นแหละก็ซื้อแค่ 60 กระดุมแดงเองนะครับผมนะ skin นี้ใครเป็น main จิตรกรก็ไป เตรียมกดซื้อกันได้เลยนะครับส่วนต่อมาอันนี้ก็จะเป็น skin ของแพนด้าแดงนะครับผมหรือว่าเป็นซีรีส์ของแพนด้านะครับก็จะเป็น skin ของหมอเนี่ยนะครับคือหมอทุกนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะครับผมหลังจากพลาดอากิโกะไปก็รอบนี้มาแบบเอาจัดเต็มเลยนะ main หมอต้องจัดแล้วครับงานนี้ส่วนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมในวันที่ 27 นี้นะครับผมเฮ้ยวันที่ 10วันที่ 13 นี้ดิ13 เดือน 7 นะครับผมก็จะนำ skin ของแจ็คแล้วก็เอมม่ากลับมาขายด้วยนะครับ แล้วก็มีแจกลูกแก้ว S2 ฟรีถึง 10 ลูกเลยนะครับนั่นก็คือกาชาของโจเซฟนั่นเองนะ แล้วก็ จะมีกิจกรรมเหมือนจะเป็น ให้เราไปทำกิจกรรมถ่ายรูปถ่ายนี่กันหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะอันนี้นะก็ลอง รอติดตามกันต่อไปเนาะส่วนต่อมาอันนี้ผมไม่มั่นใจมันคืออะไรนะครับแต่ก็ เหมือนจะเป็นเกี่ยวกันครบรอบ 5 ปีนะครับในวันที่ 9 ถึง 30 กรกฎาคมนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นกิจกรรม ออฟไลน์ของ Identity V นั่นเองนะนี่ก็ต้องรอติดตามเหมือนกันนะครับผม นี่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร ก็จะเป็นการร่วมมือกับบาคุดันยากิฮอนโปหรือเปล่าผมไม่มั่นใจผมอ่านถูกไหมนะแต่ก็น่าจะใช่แหละครับแต่ว่าเหมือนจะเป็นพวกสติกเกอร์หรือของอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะมันไม่น่าจะมาเป็น skin เนาะต่อมาก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันครับผมก็เหมือนจะเป็นของแบบที่เราเกิดเราไปคาเฟ่แล้วก็จะได้ของสะสมพวกนี้มาหรือเปล่านะต่อมาเหมือนจะเป็นการ collab กับร้านค้านะครับผมก็จะมี skin ไม้เข้ามาให้นะครับผม เป็นพนักงานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น collab นะครับผมก็เป็น collab เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักน่ารักนะครับต่อมานี้เป็น Black and White แต่ไม่ใช่ว่าผู้ฉางนะเหมือนจะเป็นฝ่ายสีขาวกับฝ่ายสีดำนั่นเองแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า จะมาในวันที่15 เดือน 9 นี้นั่นเองนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมหรือว่านักบินนั่นเองนะครับก็จะเป็น skin S ขายร้านค้านะครับผมว่าน่าจะมาเหมือนเสมียนแหละครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในกาชาแต่ว่า skin อาจจะไม่จำกัดหรือจำกัดก็ไม่รู้นะนี่ก็ต้องรอตามข่าวกันอีกทีนึงนะครับก็จะมาวางขายวันที่27 เดือน 7 นะครับผมนะส่วนต่อมาก็เฉลยนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างที่มา collab กับดันการันปะรอบนี้นะก็คือ เปิดโปงหน้าตาทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือแจก skin นักโทษหรือรันทาโร่ฟรี1 skin นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมาในวันที่ 8 เดือนเอ้ยไม่ใช่ดิมาวันที่ 3 เดือน 8 นั่นเองนะครับก็รอติดตามกันเลยนะครับกับซีรีส์ดันกันเนาะ ส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการ collab เกี่ยวกับพวกเพลงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ก็น่าจะประมาณนั้นก็มีทั้งหมด 19 อย่างนะครับผมในอัปเดตรอบนี้เนาะก็ใครที่รอ skin อะไรหรือกิจกรรมอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม โอเคนะผมก็มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับอเดนก็น่าจะแค่นี้แหละครับโอเคไปเจอกัน